Don't wait for an invitation. No need for reservation. This life is an exploration, and you gotta see what I see in you. I can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine. We can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine. Just think of the destination. I'll be your transportation. We'll find there's a kind of place that could only be seen with the naked mind. I can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine. We can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine.
ก็กำลังทำบทดินอยู่ของในนามอุเทนถวายและประชาชนในหมู่บ้านแถวนี้นะฮะก็เป็นภาพที่น้องนักศึกษาเรานะฮะที่ศิษย์ปัจจุบันเนี่ยร่วมด้วยอาจารย์วิทยวัฒน์นะฮะกำลังทีมงาน
Kind of place that could only be seen with the naked mind. I can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine.
ทำอยู่ตอนนี้นะฮะเพื่อจะเอาให้เสร็จครับผม ซึ่งอยู่ในช่วงที่วันหยุดพอดีฮะน้องๆก็มีจิตอาสาแล้วก็อยู่ในค่ายพัฒนาของ อุเทนถวายเรานะฮะก็กำลังแข่งขันกันอยู่เลยฮะ
อ่าผมสายด่วนของพี่ปัด หกแปดนะครับ อันนี้กำลังให้นม อันนี้กำลังให้นมลูกอยู่นะครับ
ให้นมลูกนะฮะให้นมลูก
การเป็นพ่อที่ดีเนี่ยต้องให้เอง รถคันนี้นะครับเจ็ดห้าทับห้าคันนี้จะแพ้ตอนบ่าย
เพราะอะไร
อะไรนะครับ ดูดูดูเอามือไปจับเอามือไปจับแล้วสตาร์ทไม่ติด
<laughs> เลขนี้มีอาถรรพ์
สอดพอ
สอนอ เอามือนะ
อ๋อมันเป็นแพ้บ่าย แพ้บ่าย ตอนเช้านี่ยังไงสตาร์ทจึ้งหน้าทีเดียว ดีดนิ้วติดเลยครับ แต่สู้รถเต้ไม่ได้ครับนี่ครับเพิ่งเปลี่ยนสีครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับเดี๋ยวเป็นพิธีกรนะฮะ
บี เอ็ม อะไรนะ อาร์ ร้อย เอส นะครับ ที่สุดแล้วครับคันนี้
ไหนไหนพาไปแนะนำหน่อยพาพาแนะนำหน่อยฮะ
เพิ่งเปลี่ยนสีครับคันนี้นี่ครับอันนี้คือเป็นหมวกของวิญญาณเมียมัน เมียมันได้ตายไปแล้ว
ครับ
นะครับ ไปสอยกบ
ไหนเจ้าของรถคนไหนครับเจ้าของรถ
นี่ครับคันนี้ครับ
คนไหนครับ
หรือเต้ อาร์เอส
อ๋อ
แบบสิบหกนะครับ
แล้วจะไปเขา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 ก็มุมนู้นครับเขาก็มุมนู้นครับ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าสีนี้เขาเรียกสีแดงนะครับ สีแดงเป็นหมา
สีแดงเป็นหมา สีแดงเป็นหมา
สีแดง อันนี้ไม่แพ้บ่ายนี่ถ้าไม่ไม่ไม่แพ้เช้าครับแพ้ตัวเอง
แพ้ตัวเอง
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแม่งไปขวา
อ่าขั้นต่อไปครับ
นี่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 
อะไรครับอะไร
ใครๆก็รู้ดูหน้าดี ดูหน้าดี นี่เด็กในบางเลย
คนไหนคนไหนอ๋ออ๋ออ๋อ อ่าแล้วคันนี้คันนี้คันนี้คันต่อไปครับ
อะไรครับ คันต่อไปครับรถปีศาจ
รถปีศาจนะฮะ
ปีศาจนะครับ
ทำไมถึงปีศาจ
ดูโดนยิงยังไม่ตาย ยิงฝังถัง
อ๋อนี่ถังน้ำมันนะฮะ
อันนี้ช่างหกเจ็ดนะครับ ประจำหกเจ็ด บี เอ็ม ทำมาแล้วสามรอบ
รอบละสามวัน
รอบละสามวัน
เห็นไปน้ำตาซึมไป
เห็นไปน้ำตาซึมไปนี่เพื่อนกูรับน้องกันมาแท้ๆเล่นซะยับเลย แต่ไม่เหมือนรุ่นพี่กูหรอก ยิ้มตลอด อับเละ
ดูสายตาของภรรยาเขานะครับดูสายตาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่น
ดูสายตาภรรยามองหน้าสามีนะฮะดูฮะ
กว่าจะได้ขับรถคันนี้ก็ เพิ่งแต่งงานกันมาสดๆค่าสินสอดแม่งก็ไปลงรถ ทำไม ทำไมวันแต่งงานทำไมทองทำไมมันปลอมๆวะ กินสนิท
เฮ้ยทอง เป็นทองคำขาวนะ
ขาว
ทองคำขาวครับเก่ามาก
เอาว่า ถ้าใช้ระยะเวลาเข็นรถสี่ปีจากเยอรมันมากรุงเทพนี่ยัง ได้เลยนะสับเข็นอย่างเดียว
Don't wait for an invitation. No need for reservation. This life is an exploration, and you gotta see what I see in you. I can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine. We can't wait one minute more. The sun does shine, the sun does shine.
ลูกออกไปเลยออกไปเลย
แบงค์เนี่ยให้เลย
อ่ะพี่ผมสองพัน
อ่ามาแฟนไอ้มี่อยู่ไหน
เอาอยู่กับผมแล้วนี่
อ่ามานี่มาเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเอาชุดบีเอ็มด้วยมาช่วยกันเท่าไหร่ยอดมันเท่าไหร่คืองี้ทั้งหมดมันห้าหมื่นสี่แต่ใครมีก็มี ไม่มีไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ใครยังไม่ได้ออกก็มาช่วยกัน
นิดๆหน่อยๆก็ได้
อ่าเท่าไหร่ก็ได้มา ที่เหลือเดี๋ยวพี่ป๋องช่วยมาเพิ่มอีกห้าพันและพี่คนเมื่อกี้ช่วยอีกสี่พันพี่เล็ก
มอไซค์อ่ะนะ ถ้าทริปไหนใครสะดวกไปเชิญไปให้ได้ทุกทริปนะ ไปกันสนุกกันอย่างเงี้ยอย่างที่เราเป็นนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนั้นต้องให้เลิกแล้วเดี๋ยวผมไปสั่งมาแล้ว
มาเถอะจะเป็นมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเวลาอยู่พี่ฮะพี่น้องกันเราไม่เป็นไร
เป๊ะ
ทิ้งท้ายหน่อย
มาหมดยังมา
Take your time, don't take too long. There's a map that's washed ashore.
นี่นะฮะ วัด บุตรเจ้าคุณนะฮะก็กำลังทำบทดินอยู่ของในนามอุเทนถวายและประชาชนในหมู่บ้านแถวนี้นะฮะก็เป็นภาพที่น้องนักศึกษาเรานะฮะ ที่ศิษย์ปัจจุบันเนี่ยร่วมด้วยอาจารย์วิทยวัฒน์นะฮะกำลังคุมงานอยู่ณตรงนี้นะฮะแล้วตอนนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่ากำลังทำเป็นฐานของรอบโบสถ์นะฮะก็น้องๆเขากำลังเร่งกันทำอยู่ตอนนี้นะฮะเพื่อจะเอาให้เสร็จครับผม ซึ่งอยู่ในช่วงที่วันหยุดพอดีฮะน้องๆก็มีจิตอาสาแล้วก็อยู่ในค่ายพัฒนาของ อุเทนถวายเรานะฮะก็กำลังแข่งขันกันอยู่เลยฮะเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อเหล็กแล้วก็หาคนมาลงพื้นที่เพิ่มนะครับ ครับช่วงเช้าของวันนี้นะฮะวันนี้ครัวนักเลงนะฮะล่าสุดเนี่ยเอ่อทำอะไรครับพี่เนี่ย
ไข่อ้วก
ไข่อ้วกไม่ใช่
ลวก
โอ้โห ดูท่าทางนี่ จะอร่อยไหมพี่
เอ้า ทำไข่ลวกไม่อร่อยก็เหมือนทำไข่ต้มอะครับ
อ๋อครับผมนี่ตื่นแต่เช้ามานี่ปกตินี่ทำทำกินอยู่ที่บ้านอยู่ตลอดใช่ไหมครับเนี่ย นะฮะวันนี้อาหารเช้านะฮะมีไข่เจียวนะฮะ
ผมขอ
ไม่ใช่ไข่เจียวไข่ดาวไส้กรอกนะฮะกาแฟครบเครื่องกับบรรยากาศนะฮะสังเกตนะโอ้โหสวยงามมาก
ขาวไม่สุกอะพี่
นะครับนะมีพวกพี่ออฟโรดนะฮะมากันเต็มเลยนี่เจ้าของบ้านนะครับพี่เขานะฮะ
เอาเฮ้ยเรากินไหมเนี่ย
เอากินดิพี่
ผมอยากได้ไข่ลวกพิเศษพี่คือไข่แดงสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้าทำไงอ่ะ
ทำได้ไหม
เออควรนักเลงทำได้หรือเปล่ากับกับน้องโจ
ไอบอลไปหยิบปืนที่แพ้กูดิ
นะฮะดูเนี่ยอันนี้อันนี้ถ้วยของผมนะฮะดูท่าทางน่ากินมาก อืมใช้ได้เลยควรนักเลง
ดูโฉมหน้าเฮ้ยโอ้โห
โอ้นี่เด็ดดวงนะพี่
อันนี้ของจริง
อ่าของจริงของจริง นะฮะใช้เวลาเอ่อต้มกี่นาทีนะพี่เมื่อกี้
อ่าเป็น เวลาในการต้มประมาณสามนาทีแล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส
ไอ้ยา
แล้วระยะของความร้อนที่ที่กระทบพื้นผิวน้ำนี่ต้องยังไงฮะ
ผิวไข่สิครับจะเป็น
อะไร
แล้วเมื่อกี้ที่น้ำลวกมือนี่เป็นไงบ้างครับพี่
ร้อนครับผม
ร้อนฮะร้อนฮะ
แล้วไข่นี่จำเป็นต้องเป็นเลือกเพศไหมครับเพศผู้เพศเมียในการทำ
หรือว่า
อ๋อถ้าจะอร่อยต้องไข่ไข่ตัวผู้ครับ
ไข่ตัวผู้
แล้วเราจะดูไงว่านี่ไข่
ไข่ตัวผู้
โตมาเป็นตัวผู้แน่นอน
ตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
มันจะมีรอยย่นที่หนังไข่นิด
ๆเหรอครับโอ้โหนี่ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่ หนังหนังไข่ไก่อยู่ไหนครับช่วยช่วยบอกให้ให้
เปลือก
ครอบครัวเปลือก
ไม่ไม่ไม่สังเกตนะครับ
ๆได้ได้ได้
ครับ
พี่เขาฟังเราคุยเขาจะอ้วกแล้วครับ
เขาสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับว่าอันไหนจะเป็นเพศผู้เพศเมีย
ตัวเมียดูดูยังไงครับพี่ดูไงฮะ
คือ หนังมันจะตึง
หนังตึงนะฮะโอเค
ใช้นิ้วสัมผัสได้
ย่นย่น
ย่นย่นได้
หมู่บ้านไหนอะพี่ จากหมู่บ้านไหน
ก่อยอมก้อย
เหมือนกับเออเขากำลัง
อพยพอ่ะพวกอพยพ
จะเรียกร้องอะไรสักอย่างนะฮะจากชุมชนอีกชุมชนนะฮะตอนนี้เดินเข้ามา
อพยพอ่ะพวก
โรฮิงญา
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 โรฮิงญาพี่อพยพเหรอเนี่ย ไม่ใช้จังเลย บอกแล้วพี่มีรุ่นน้องเงี้ยๆกัน
เป็นไงบ้างพี่ก้องควรนักเลงเขาจัด
หมดแล้วใส่น้ำตาลมันเนี่ย
มึงเอาแพ้พี่แดงเลยอ่ะ
ไงเดี๋ยวไข่นี่ลงไปลงไป
โอ้ย กิน ของใหม่เข้าไป
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียน บ้านนาสวนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้นะฮะก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของชมรมสี่คูณสี่นะฮะอุเทนถวายเช่นกันแล้วก็ BZR และตัวแทน กลุ่มอื่นๆที่มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยนะฮะก็วันนี้มาร่วมแรงร่วมใจกันขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ กาญจนบุรีและที่สำคัญก็จะมีกลุ่ม ครูอาจารย์นะฮะอยู่ที่นี่รอการต้อนรับของพวกเราอยู่ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่จากกลุ่มสี่คูณสี่นะฮะตอนนี้ก็เป็นอาสาที่จะเอาของพวกอุปกรณ์การศึกษาและทุกอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ
อ่าต่อไป น้ำปอะไรป สามปสี่ ได้ยัง
นะครับหลังจากกิจกรรมนี้เดียวก็มี
ปสามปสี่ได้ยัง
การให้ไอศกรีมเด็กนะฮะ
อ่าต่อไป
นะครับ
ปห้าปหก
จากทีม BZR อ่านี่ก็พี่บัวแดงก็กินแอบกินของเด็กด้วยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็มานะฮะตอนนี้กลุ่มกิจกรรมแจกไอติมแล้วก็แจกของนะฮะ เป็นกระปุก ให้กับเด็กๆนะฮะ
ไปแล้วไม่ยกซ้ำนะถ้าจับได้ใครยกซ้ำปรับเอาคืนหมด
ครับตอนนี้นะฮะ BZR โอ้โหขับมาก็ไม่เงินใหญ่เลยนะฮะ
นะ ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
ก็สี่คูณสี่ด้วยนะครับ เด็กก็แย่งเจ้าตุ๊กตากันนะฮะพร้อมกับกระเป๋าอุปกรณ์กีฬาเอ้ยอุปกรณ์การศึกษานะฮะ
ทำยังไงทำไง
นี่พี่ยักษ์นะฮะยักษ์พี่ยักษ์ใจดีนะฮะแจกตุ๊กตาเด็กด้วยนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใครยังไม่ได้นักเรียนยกมือแต่ห้ามซ้ำ
นะครับนี่น้องดาบนะฮะมาแล้ว โอ้โหเด็กแต่ละคนวันนี้ดีใจนะฮะมีตุ๊กตามาด้วยนี่ได้สไปเดอร์แมนเนี่ยชอบเปล่าน้อง ชอบมากชอบแค่ไหน อ๋อครับ พี่จันก็มานะฮะ
นักเรียนต้องซื่อสัตย์นะคะถ้าได้แล้วไม่ยกซ้ำนะ
พี่จันก็มาช่วยเหลือโรงเรียนด้วยนะครับนี่ก็พี่ต้องนะครับห้าห้าวันนี้มากันครบทีมครับแน่นอนจริงๆครับพี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแจกกันอีกนะฮะ น้องน้องน้องรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าพวกพี่มาจากที่ไหนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุเทนถวายแปลว่าอะไร อุเทนถวายแปลว่าบูโซไลเดอร์ ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห
โอ้ ยขึ้นอนุบาลยืนขึ้นครับ อนุบาลยืนขึ้นเลย
เด็กอนุบาล
อนุบาลกี่คน โอ้สเต็ปเต้นไป
มาเลยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 ระวังระวัง
โอ้
เฮ้ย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  โอเคครับเห็นแล้วทรมานลูกตามากรับไปโดนละหนึ่งใบ
รับเพิ่มมาเลยนะฮะ
ขอบใจแล้วอ่าคำขวัญวันเด็กลูก
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
โอ้มา ปรบมือหน่อย